มีผลิตภัณฑ์เทพอมรอะไรนะครับพี่
เทพอมร เข้มแข็งแกร่งฉกาจชาติการฟาดฟันได้ทุกสงคราม
ฮะ
อ่านะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญนะครับ
อืม
เชสเต้
เชสเต้อ่า
นะครับสามารถทำให้ผมกลับมานุ่มสลวย
ผม นุ่มสลวยสวยงามนะครับเออมีทั้งอาหารผมทั้งแชมพูใช่ไหมฮะ
ครับผม แล้วก็อะไรพี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์
อ่าออสซิล่า
ออสซิ
ออสเตร
นะครับ
ล่า
ล่า
นะครับก็เป็นเครื่องวัดความดัน
อืม
นะสำหรับผู้ที่ จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะนะฮะ
ฮะอายุสักสามสิบสี่สิบขึ้นไปเนี่ยสมควรดูแล้วล่ะครับนะฮะใช่
เพราะตอนนี้มันมันสมควรจะต้องดูแลตัวเองกันบ้างแล้วแหละ นะครับ ด้วยออสซิล่านี่ก็เป็นเครื่องวัดระบบดิจิตอลนะเป็นลิขสิทธิ์ของทางสหรัฐอเมริกานะครับ
ดิจิตอล ครับผม
แม่นยำใช้งานง่าย
เที่ยงตรงแม่นยำใช้การง่ายครับ
นะครับเที่ยงตรงแม่นยำเนี่ยแล้วก็อันนี้เควล
สะดวกมากเลย
มาจากทางโรงพยาบาลนะตรงกันแล้วนะ
ครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้านะครับ
สั่งจองกันได้นะครับ
นะฮะ ก็ตรงนี้นี่ รบกวนนะครับ
ครับ
อ่ะเราเข้าต่อเข้าเรื่องเราต่อครับพี่
คราวนี้ก็กลับมา รายการผ่าแหลกต่อนะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับตอนนี้รายการผ่าแหลกนี่มีการปรับผังรายการสักนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม ฮะปรับ
เราจะขยับเวลาขึ้นมาเร็วขึ้นสิบห้านาที
อืม ฮะ
คือจริงๆวันนี้เนี่ยน่าจะเริ่มต้นในเวลาที่
พี่สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ
อ่าสองทุ่มสี่สิบห้านาที
อืม
จนถึงสี่ทุ่มสิบนาที
อ่า
นะครับก็ขยับ
ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
สิบห้านาทีครับ
ว่าเขาบอกสิบสิบ
ไม่รู้สิบหรือสิบห้านาทีราวๆนี่แหละ
อ่าประมาณประมาณอย่างนี้แหละนะ
อืมอืม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เราก็จะทำรายการลักษณะแบบนี้ไปตลอดนะ
ครับผม
จนกว่าลุงพายจะไม่ไม่ไม่ให้ทำ <laughs> แล้วอีกอย่างนึงครับนอกจากลุงพายแล้วท่านผู้ชมไม่ดูพวกเรา
ใช
ครับอ่า
นั่น่แหละฮะเราก็จะ
ใช่ใช่ใช่
เลิกลากันไป
อืมอืม
นะครับแต่คราวนี้วันนี้ก็กลับมาเข้าสู่ในหมวดของเรื่องของการความพยายามในการทำศึกสงคราม
คือฝั่งนู้นเนี่ย
เขาเขา
เขา
เขาจัดทัพเพื่อจะเข้าตี
อืมอืมอืม
นะเขาพยายามจำลองเหตุการณ์สงครามเก้าทัพของ
อืมอืมอืม
พม่ารามัน นะยกทัพมาจากทางภาคเหนือ
อืม
ด่านเจดีย์สามองค์อะไรทำนองเนี้ย
เดี๋ยวก่อนพี่
นะเดี๋ยวอะไร
พยายามจัดทัพ จัดทัพแบบไอ้ปุ๊กเข็ม แบบไอ้ม็อบหน้ากากขาวแบบไอ้ม็อบหน้ากากลิงแบบไอ้คอมมิวนิสต์เออเออแล้วก็แบบไอ้เวทีผ่าปะผ่าหมาออกจากปากเนี่ยนะคะเออ
เออ อ่า อ่า อ่า
อืมเออใช่
ก็นี่ก็คือทัพแต่ละทัพมาใช่ไหมฮะ
อืมอ่าแล้วอย่าลืมพี่
แล้วพันธมิตรนี่ก็พยายามพอมาเสร็จปั๊บพยายามกับมือเฮ้ยไอ้สุเทพทุบันไอ้ลิมมาคุยกันหน่อย
อ่า
บอกเชอ
อืม
อ่ะ
จุดธูปสาบานเลยนะ
อืม
ถ้าถ้าอะไรทำนองเนี้ยขอเมียเป็นไปกันเลยนะคือสาบแช่งสุเทพทุสุบรรณเต็มที่เลย
อืมอืม
อ่า
นะแล้วก็เสร็จแล้วที่
กวดน้ำความขันเลยแหละ
ใช่ คือทางซี่ของสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย
ครับ
ก็ด่าประชาธิปัตย์
อืม
บอกว่าเรื่องอะไรจะจะทำให้พอทำไปแล้วเนี่ย
อืม
ได้อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ขึ้นมาไปให้ห้อยอย่างเงี้ย
อืม
อ่าไปให้ห้อยไปให้ไอไอยุน
อ่า อ่า
อ่า
วันที่เมื่อวานนะครับที่เกิดเหตุที่เสม็ด
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับไอ
อืม
ใช่
ยุนไปเอาผ้าปู
อ่าเดี๋ยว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 ตรงนี้เดี๋ยวเขาว่า
ที่
ไม่
กันเดี๋ยว
ไทย พี บีเอส
คือพี่
ไม่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องยาว
เรื่องนี้
ไม่ใช่คือ
ท่านผู้ชม
เรื่องยาวนะเมื่อวานพี่พูดไปทีแล้วไทยพีบีเอสอืม
นิดหน่อยคือต้องพูดว่า คือมันไปเอาผ้าปูซึ่งเกิดที่ประเทศญี่ปุ่น
ไม่ทราบทีมงานมีภาพมีภาพไหมฮะ
ไม่ใช่ญี่ปุ่นด้วย
จีน
อันนั้นน่ะนะเกิดที่ไหนหรือเปล่าในสงครามอิรัก
อ๋อเป็นภาพ สงครามอิรัก
อ๋อสงครามคือ
ตะวันออกกลา
อืม
ขนาดไนน์ทีไนน์ตี้วันใช่
นะนี่ว่าคือว่ามันทำมันเป็นระเบิดได้ที่อะไรนะไอไอนัก
น้ำมัน
ฐานเจาะน้ำมันใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วให้ปูนะเสร็จแล้วมามั่วอันนี้คือไทย
อ๋อ อ๋อ
พี บี เอส แล้วไอเนชั่นก็เอาไปทำเล่นต่อ
อืม
อ่า
แล้วที่สำคัญนะเมื่อผมผมเจอตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมว่าไงรู้ป่ะ
ร้ายมาก เออเออ
ผมใช้คำ <coughs> ขอโทษนะท่านผู้ชมครับผมใช้คำว่าสันดานคนเนชั่นไม่เคยเปลี่ยน
อืมคือชั่วมาอย่าง
ใช่เพราะว่าพวกที่ไปอยู่ไทย
เพราะว่า
ไง
พี บี เอสก็พวกเดียวกันทั้งนั้นเออ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็แล้วแต่
ก็คือเป็นแบบนี้
นะ สันดานก็คือสันดาน
อืม
อืม
เพราะว่าในขนาดที่เป็นเนชั่น
อืม เนี่ยฮะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
นะเรื่องนี้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อันนี้คือคือเป็นข่าวเป็นภาพข่าว
ฮะ อืม
ก็คือตอนสงครามสงคราม
นะ
อืม
พายุทะเลทราย
สงครามอ่า
เนี่ยผมไปนั่งแปลข้างล่างอ่ะเขาก็บอกเราเกิดในอิรักภาษา
ครับ อ๋อ ครับ
อ่า
จีนเนี่ยนะ
อ่า
อืม
เออนั่งแปลอยู่พักหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ไปเปิดดิกด้วยพอ
คือพี่
อ๋อ
เข้าใจเออ
เดี๋ยวอ่ะคือคันนี้ผ่านไป
อันนี้ก็เหมือนกัน
นะนี่คือสันดานเขา
สันดานของคือ
อืมสันดานเนชั่น
คือคันนี้ มันนอกจากทัพซึ่งเป็นทัพเรียกว่า
อืม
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 มวลชน
อืม
อืม
อันนี้คือกองทัพมวลชน
อืมอืมอืม
ครับ
ฝ่ายอำมาตย์
อืม
ยังมีกองทัพของ มีอีกอีกสองทัพ
อ่ะ
อืม
คือทัพองค์กรอิสระคือป
อะไร
อืม
ปช
อืม
อืม
อ่าองค์กรอิสระกับ
กับ
ตุลาการ
ศาล
ศาล
กานูน
รัฐธรรมนูญอ่ะ
รัฐธรรมนูญ
แล้วก็คือระบบยุติธรรม
ตุลาการวิบัติ
อืม
ระบบตุลาการวิบัติ
อืม
อืม
กับองค์กรอิสระ
ครับ
ครับ
คือตุลาการทุกสายงานเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
คือตุลาการวิบัติ
อืมใช่
ซึ่งมาเรียกว่าเอาระบบยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยมาไปมาเป็นเครื่องมือในการ
มาปุยปุยำเลย
อืม
ทำลายล้างศัตรูทางการเมือง
ครับ
ไม่เอาเอากระบวนการยุติธรรมมาเล่นการเมืองนี่มันไม่ถูกแล้วผมพูดตรง
ก็ไม่รู้แหละ
อืม
คือเขาพยายามทำไงฮะตอนนี้คือพูดง่ายเขาพยายามทำ
อืม
โดยอ้างเหตุอยู่เรื่องเดียว
อืม
พรบนิรโทษกรรม
อืม
คราวนี้กระแสสังคมโดยเฉพาะเน้นหนักไปที่คนในกรุงเทพเนี่ยท่านผู้ชมนะ
ไม่
อืม
กระแสตอบรับไม่ว่าจะเป็นโพลโพลนี่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
บอกว่าสมควรแล้วเพราะว่าอะไรติดคุกมานานแล้ว
คือ มัน ไม่คือพี่คือหนึ่ง คือคนธรรมดาเขาก็เห็นคนซึ่งเขาอาจจะ
อืม ครับ
ชอบพรรคไหนก็แล้วแต่แต่เขายังมีความเป็นธรรม
อืม อ่ายังมีใจมีใจเป็นคนอยู่
ก็ยัง อ่ามีใจเป็นคนเขาเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องทางการเมือง
อืม อืม
มันเป็นเรื่องกลั่นแกล้งกันทางการเมืองส่วนจะนิยมพรรคเนี่ยมันเป็นสิทธิ
ใช่ อืมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาก็บอกแล้วอย่างหนึ่งคือถ้านิรโทษกรรมไปแล้วปุ๊บ
อืม
ปัญหามันจะได้เบาเบาเบาลง
จะได้เบาลง อืมครับผม
ไม่มีใครอยากจะจมปลักอยู่กับ
อดีตตรงนั้นคือหมกมุ่นอยู่งั้นเป็นบ้า
ครับ
สิบปีแล้วพี่
ก็ไม่รู้บ้าไม่บ้าเนี่ย เห็นใน อภิสิทธิ์ไหม
อืม
ไปพูดที่
ที่ไหน
ที่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ไม่ที่กรุงเทพเร็วๆนี้แหละไม่รู้
ที่กรุงเทพนี่แหละ
ไม่ใช่ที่ที่พูดถึงอะไรตรงนี้อะไรไปเลยซึ่งจริงๆหยาบไม่น่าเชื่อว่าเด็ก
ที่ไหนอ่ะ
ไม่
อังกฤษเนี่ยจะพูดอย่างนี้
ผมผมเมื่อวานผมก็พูดอยู่คำว่าผมก็คิดว่าเขาเพี้ยนแล้วนะ
อ่า
อ่า
ไม่เพี้ยนผมว่ามันไปแล้ว
อ๋อผมว่าผมว่าเขาเขามีอาการแบบว่าประประสาทกินไปแล้ววิตกจริต
คือวิตกจริตไปแล้ว
คือก็ต้องขอพูดอันนี้คือคุณลุงพายและคุณป้าจาเป่า
นี่วิเคราะห์กันตรงๆเลย
ขอขอขออนุญาตนะคือน้องแดงก็ไม่ค่อยจะพูดคืออภิสิทธิ์
เออ
อืม
ซึ่งเป็นลูกผู้ลากหมากดีเนี่ยอ้างว่า
อืมอ้างว่าตัวเองมาจากมีคนมีดีมี
เป็นลูกผู้ลากหมากดี
เออเออ
สกุล
อ่าคือ น้องแดงยังไม่กล้าพูดคำแบบนี้ออกออกทีวีก็คือเขาบอกว่าปลองดองกับเฮีย
อืม ไม่คือไอ้ภาพที่เขาพูดเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะคือเขาขนอง คนอายุสี่สิบกว่าเนี่ย
รู้สึกกลาง
ขนอง มีความภูมิใจมากได้พูดคำนี้ออกมาเนี่ย
คือพี่ คือมัน
ขอโทษนะ
คือมันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าคือสะท้อนให้เห็นว่าโคตรเหง้าสักการะของคุณเนี่ยบุพการีพ่อแม่ของคุณเนี่ย
เออ ใช่ อืม
ไม่ได้
เป็น
อืม
สั่งสอน
คนชั้นต่ำยังไง
เป็นเควีย
อืม
คือพี่ก็คือคือ คือถ้าเขาอยู่ในสถานภาพแบบนั้นแสดงว่าการอบรมเนี่ย
อืม อ่า
มันคือผมบอกว่าพ่อแม่เป็นยังไง
อืม
ลูกก็เป็นแบบนั้น
ใช่
นะครับคือการจะพูดในที่สาธารณะแล้วสถานภาพของตัวเองเนี่ย
อืม อืม
อยู่ในระดับนั้นก็คือแสดงว่าต้องเป็นคนชั้นต่ำ
อืม
เนี่ยคุณมดแดงเนี่ยเมื่อวานผมมองอีกมุมหนึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณตะกวดเนี่ยนะฮะ
อืม ครับเควียเควียเควีย
ซึ่งแกเดินทั่วไปคุณเครียเนี่ยนะฮะแกก็เดินของแกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณเอาเอาเรื่องพวกนี้มาพูดเนี่ยผมว่าคุณหมดแล้วนะ
เควีย อืม
อืม
คุณหมดแล้วนะเพราะว่าแม้กระทั่งเวลาที่คุณเป็นรัฐบาลเนี่ยตะกวดนี่ก็เดินทั่ว
อืม
อ่าก็อยู่ใน
ครับ
ในทำเนียบรัฐบาลก็บ้านเขาอยู่ในนั้นน่ะ
รัฐบาล
อืม
เออ
คือผมว่าคุณบ้านะ
อืม
แล้วคุณบอกตรงเขาดินข้ามไปสภามันก็ต้องมีคุณตะกวดอ่ะบ้านผมยังมีเลย
อืม
ว่างๆมีเลยทำมันก็เดินผมก็เออไม่เป็นไรก็ถือเป็นตัวเงินตัวทองมาก็เอาเงินมาให้
อ่าก็เพื่อนร่วมโลก
ก็คือพี่คือผมคือแต่ว่าคุณ
เออก็เป็นเพื่อนอ่ะ
อืม
คุณคุณเป็นนายกนะเออเป็นอดีตนายกแล้วคุณ
อภิสิทธิ์เนี่ย คือความจริงที่ครอบครัวผมก็มาจากตระกูลอมาตย์ไอ้เรื่อง
คุณบ้าไปแล้ว
อืม
ด่ากันเรื่องคำพวกเนี้ยก็ด่ากันเป็นผมกับเพื่อนผมก็ด่ากัน
เออ อ่าเพื่อน
อืม
แต่ว่าอยู่ในสถานภาพแบบไหนคน
ก็เพื่อนใช่ไหมเออ ใช่
อืม
เราเนี่ยถ้ามันอยู่ในสถานภาพหนึ่ง
อืม
อืม
พูดกับบุคคล
อืม
สาธารณะพูดกับประชาชนคำพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่สมควรที่จะออกมาจากปากของคนแบบนี้
อืม อืม
สถานที่กาลเวลากาลเทศะมันคนละเรื่อง
แล้ว เมื่อวานนี้ผมฟังที่คุณลุงไพแกเปิดนะนะเปิดผมมาเร็วเมื่อวาน
อืมครับ
โอ้โหพูดเป็นเรื่องเป็นราวยาวสี่ห้าคำห้าหกครั้ง
อ่าใช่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 
พูดไปเรื่อย
อ่ะ
ขนองปากอ่ะคุณคุณเป็นอะไร
คือขนองคือขนองไปแล้วนะฮะ
มันเป็นเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
คือไม่ใช่คึกคะนองพี่มันบ้าไปแล้ว
เออ
อืม
มันไม่มีสติ
ใช่
เอาสันดานดิบของตระกูลตัวเอง
แล้ว
<coughs> อืม
เนี่ยมาใช้
อืมแล้วทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะทางฝ่ายตั้งรับเนี่ย
อืม อืม
ทำอยู่แค่เรื่องเดียวตอนนี้เท่าที่เห็น
ครับ อืม
คือการประกาศพรบพระราชบัญญัติความมั่นคง
ความมั่นคงครับ
ไว้ในสามเขต
อืม
ก็คือเขตป้อมปราบพระนคร
แล้วก็ดุสิต
ดุสิต
แล้วก็
ดุสิต
ดุสิต
ครับ
คือ
นะสามเขตเท่านั้นเอง คือประกาศตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอาแค่กรอบแค่วันนี้
แล้วคือเขาประกาศเนี่ยคือเขาให้อำนาจกับเจ้าพนักงานในการกับประกาศว่ายกตัวอย่างคือห้ามออกนอกบ้านในในระยะเวลาในระยะเวลาที่กำหนดห้ามพกพาอาวุธ
ตอนนั้นอืม ครับ อืมในยามวิกาลอืม อืม
ห้ามเข้าไปในที่ใด
อืม
อะไรที่นะ
ที่ใด
อืม
อ่า
ให้อยู่ในแค่เฉพาะที่ที่
นะ
เสร็จแล้ววันนี้รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่า
กำหนดอะไรอย่างเงี้ย อืม
จะมีบางคนยุ
อืม
นะครับให้ไป ให้ไป
ฟ้องศาลปกครอง
ให้ไปฟ้องศาลก็เชิญครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญไอ้สสสวะแหละสวสวะนั่นแหละที่เป็นคนเข้ามา
คือ อ่า
ไม่คือจริงๆนะผมอยากให้ไปฟ้องนะฮะ
ยื่น
อ่า
เพื่อที่จะให้รัฐบาลจะได้ยกเลิกพรบ
ฟ้องสิ อืม
ความมั่นคงแต่เปลี่ยนมาใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน
พระ
รัฐาธิปัตย์มันจะได้เปลี่ยนชัดเจน
คือ คืออำนาจคือพระราชพระราชบัญญัติ
อืมอืม
อ่า
ความมั่นคงเนี่ยคือ
อืม
ครับ
เป็นการให้อำนาจกับเจ้า
อืม
เจ้า
พนักงาน
อืม
พนักงานใช่
ในการ
อืม
ในการทำงานให้สะดวก
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
เป็น อืมครับ
อืม
การจะออกหมายจับเนี่ย
อืม
อืม
ออกได้โดยผู้อำนวยการเพราะว่าผมโดนมาแล้วค่ะ
อืมอืมอืมว่าไป
คือมีคือตอนคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี่นะคะ
อืม
คือคือตอนนั้นที่เขาเชิญคนให้ไป
อ่ะกระชับกระชับกระชับ
กระชับ ก็คือมีค่ะคุณพี่ข ก็คือตอนนางนางพี่ป้อมเพื่อนสาวของน้องมาแดงเนี่ยบ้านบ้านน้องแมมคนรวยก็น้องมาแดงก็มีหลายบ้านแต่ว่าทะเบียนบ้านเนี่ยน้องมาแดงก็บอกอีนางพี่ป้อมหล่อนมาชุมนุมที่ราชประสงค์หล่อนก็ไปนอนบ้านฉันก่อนละกันอย่าเสร็จมันก็นางพี่ป้อมก็ไปนอน
อ่า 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 อืม อืม
ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะหมายมาพร้อมกับตำรวจยี่สิบคนค่ะ
หมายมา เออ
หมายหมายเรียกอันนี้คือเป็นหมายเรียก
อืมหมายเรียก
แต่ว่าหมายจับเคยโดนแล้วพี่ที่ตอนปี
ครับ
อืม
ห้าสอง
อืม
อืม
คือเซ็นโดยผู้อำนวยการท่านผู้ชมค่ะผู้อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉินคือไอสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
อืม
สามารถจับแล้วก็ไปควบคุม
จับแล้วก็ไปควบคุมตัวก่อน
ได้สามสิบวันโดยไม่ต้อง
ก่อนจะสืบสวนสอบสวนใดๆทั้งสิ้น
อันที่จริงถ้าเราตรวจสอบอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอำนาจในการที่จะจัดการเนี่ยเป็นของผู้ควบคุมสถานการณ์ถูกไหม
ครับ ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะน่าจะมีการที่เรียกว่าไปแจ้งความว่าเออไอ้ตุลาการคนไหนที่มันทำไม่ถูกแล้วก็เอาไปเข้าซะทีนะมันมีอำนาจนี่
อืม
คือเป็นคือประกาศพระ
อืม
เออเออ
ราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
เออ
อำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ย
ใช่
อืม
คุณชอบใช้ขึ้นมาเองนะคือความจริงเนี่ยนะพี่มันไม่มีคำว่ารัฐาธิปัตย์ในรัฐธรรมนูญ
เออ อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าศาลเนี่ยตุลาการเนี่ยเป็นคนเป็นคนบัญญัติขึ้น
ชอบไป
อืม
มาเองไม่มีเลย
อืม
ไม่มีไม่มี
พี่บัญญัติรัฐาธิปัตย์เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เนี่ยนะรีบไปออกเลยไปออกว่าครูสั่งคุ้มครองไม่ให้มีการใช้พระ
ใช่ อ่า
อืม
ราช
นี่ถือว่าขัดขืนพรกสถานการณ์ฉุกเฉินก็ไอ้ตุลาการคนไหนที่มันออกเนี่ยนะ
บัญญัติบัญญัติ
อ่า
อ่าก็ออกหมายจับไม่ใช่
ก็เอาเอาได้
แล้ว
เอา
เลยไง
เซ็นโดยไม่การออกหมายจับเนี่ยไม่ต้องผ่านศาลนะครับ
ซะเลย เออไม่ต้องผ่านศาล
อืม
อืม
นะก็ดีๆฮะผมผมอยากจะให้เป็นอย่างนั้นจริง
คือ
รัฐาธิปัตย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นคำที่เขาใช้ในหนังสือของกระทรวงกลาโหม
ๆอ่า ครับ
อืม
มานานแล้วมันมีหนังสือชื่อว่ารัฐาธิปัตย์
อืมอืม อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องของการศึกษาทางด้านยุทธวิธียุทธศาสตร์อะไรต่างๆเขาชื่อว่ารัฐาธิปัตย์
อืม อ๋อเป็นคำคำเท่ๆ
เป็นคำเท่ๆไม่ก็คือ
อ่
เป็น
รัฐบวก
า
ภาษาวิชา
อธิปัตย์นะ
อ่า
อ่า
รัฐบวกอธิปัตย์นะ
อ่า
อืม
เออ
แต่ว่าคือมันไม่ได้ถูกบรรจุ
เออแต่ไม่มีในกฎหมายฮะอืมอืม
มันไม่ถูกบรรจุไว้ในไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใดๆทั้งสิ้นหรือในกฎหมาย
อืม ไม่มีฮะไม่มี
อ่าครับ
ฉบับใดๆทั้งสิ้นว่าถ้ามีการก่อการรัฐประหารปุ๊บ
อืม
อืม
แล้วอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยจะไปตกอยู่ที่คณะรัฐประหารแต่เพราะว่าระบบตุลาการในประเทศไทยเนี่ยไม่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
เออ ครับ อืมอืม
อืมครับ
ใครถืออำนาจปุ๊บ
เข้าไปเฉลี่ยเขาทันที
ยอมสยบ ยอมสยบอยู่อยู่ใต้อำนาจของ
เออเออ ฮะอืม
อืม
ของก่อกลุ่ม
ครับ
อืม
ก่อการรัฐประหาร
คราวนี้
ทุกครั้ง
ก็ต้องมาดูฮะ
อืม
อืม
ขบวนการคนพวกนี้เนี่ย
ครับ
เขารอรอวันนี้แหละครับคือวันที่หนึ่ง
อืมอืม
รอวันเปิดประชุมรัฐสภา
ครับ
นะครับแล้วก็อ้างเหตุสร้างกระแสขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อวัตถุประสงค์จะล้มรัฐบาล
อืม
อืม
แต่นี้สิ่งที่เขาจะล้มได้ไม่ได้เนี่ยเขารออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสัญญาณ
อืม
อืม
นะครับสัญญาณซึ่งเต้เนี่ยพยายามพูดอยู่เรื่อยๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลองทดเทสสอบทดสอบก่อน
วันนี้ก็ยังสัญวันนี้ก็ยังยืนยันสัญญาณนั้นอยู่นะครับว่า
อ๋อสัญญาณแรงค่ะพี่แต่ว่าพอไปถึงแล้วรับไม่ได้ค่ะคุณพี่ค่ะ
มันสายปลายทางมันอ่อน
<laughs> พอคือส่งสัญญาณสัญญาณเนี่ยถูกส่งออกมาค่ะแต่พอไปถึงคนรับปลายทางค่ะฮัลโหลอ๋อ
นะ ครับ มืออ่อน
ขอสายสายไม่ส